สวัสดีครับ ตูนจาก HPC Garage ครับผม วันนี้นะครับอยู่กับรถยอดฮิตที่ขายดีที่สุดตลอดกาลของค่ายใบพัดสีฟ้าขาวครับ นั่นก็คือ บี เอ็ม คันนี้เลย บี เอ็ม คันนี้นะครับ เป็นรุ่น X ห้า นะครับ ในรุ่นของ sDrive 25D ครับผม เป็นเครื่องดีเซล ที่ประหยัดน้ำมันมาก ๆ อีกด้วยนะครับ เรามาเริ่มดูกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ พร้อมไฟตัดหมอกด้วยครับ กระจังหน้านะครับสไตล์ บี เอ็ม เลย จมูกเป็นทรงแนวตั้งครับ พร้อมเซ็นเซอร์กะระยะการชนนะครับ ให้มาทั้งหมด สอง จุดด้วยกัน สีของเจ้ารถ บี เอ็ม คันนี้นะครับ เป็นสีแบบ silver นะครับ กระจกมองข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ฝังมาให้ด้วยครับ ล้อของเจ้าคันนี้นะครับ เป็นแม็ก บี เอ็ม เดิมๆเลยนะครับ ขนาด สิบเก้า นิ้ว รัดมาด้วยยางมิชลินนะครับ มาพร้อมกับเบรกแบบ เอ บี เอส แล้วทั้ง สี่ ล้อเลย มาดูกันที่ด้านท้ายของเจ้า X ห้า คันนี้นะครับ ไฟท้ายนะครับกับไฟถอยเป็นแบบ แอล อี ดี แล้ว พร้อมกล้องมองหลัง และคันนี้ยังสามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าอีกด้วยครับ และยังเพิ่มลูกเล่นโดยการเปิดปิดได้ สอง step อีกด้วยครับ เพื่อเป็นการสามารถที่เราจะสไลด์ของเข้าไปได้อย่างง่ายๆ บอกเลยว่ากว้างมากๆ และคันนี้นะครับม่านหลังก็ยังอยู่ครบและยังใช้งานได้อย่างสมบูรณ์อีกด้วยครับ และสำหรับผู้ที่ชอบแคมปิ้งนะครับ ตรงนี้ยังมีช่องเสียบไฟไว้ให้ใช้งานอีกด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านในบ้างนะครับ กุญแจนะครับเป็นแบบ keyless ด้วยครับ เบาะของคันนี้นะครับเป็นเบาะหุ้มด้วยหนังนะครับ สีดำตัดกับคอนโซลสีดำนะครับ และมาพร้อมด้วยลายไม้ที่เป็นลายแบบ piano black ครับ และเบาะสามารถปรับด้วยไฟฟ้าได้ถึง แปด ทิศทางครับ และมาพร้อมกับ memory ในตัว คันนี้นะครับสตาร์ทด้วยระบบ push start ครับ มาเริ่มกันที่พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัย สาม ก้านสไตล์ บี เอ็ม ครับ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction หน้าปัดเรือนไมล์คันนี้นะครับ เป็นแบบอนาล็อกกึ่งดิจิตอลนะครับ จอกลางที่เป็นดิจิตอลนะครับ ยังสามารถบ่งบอกสถานะการทำงานในรถได้อย่างครบครันอีกด้วยครับ และเลขไมล์คันนี้นะครับ อยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นเอง จอกลางของเจ้า บี เอ็ม X ห้า คันนี้นะครับ รองรับการเชื่อมต่อแบบ multifunction เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธหรือว่า Navigator ครับ ที่เราสามารถควบคุมผ่าน iDrive ตรงนี้ได้เลย บอกได้เลยว่าใช้งานง่ายมากๆเลยจากรุ่นก่อน เกียร์ของเจ้ารถคันนี้นะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับแบบ แปด speed ที่บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆ และมาพร้อมด้วยปุ่มปรับโหมดการขับขี่นะครับไม่ว่าจะเป็น Comfort หรือ Sport และยังมาพร้อมกับเบรกมือที่เป็นระบบไฟฟ้าอีกด้วยครับ คันนี้ยังมาพร้อมกับแอร์ที่เป็นระบบดิจิตอล auto แยกซ้ายขวาอีกด้วยครับ มาถึงกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับ บอกเลยว่าเบาะมีความนั่งสบายสุดๆ และยังมีspace พื้นที่ว่างอีก ถือว่าเยอะมากๆเลยสำหรับคนตัวใหญ่อย่างผม และมาพร้อมกับแอร์หลังคู่นะครับที่แยกปรับระดับกันได้ สำหรับราคาค่าตัวของเจ้า บี เอ็ม X ห้า สวยๆ ไมล์น้อยๆคันนี้นะครับ ทางผมเสนอราคาอยู่เพียงแค่
หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาท
และเหมือนเดิมครับ รถคันนี้ยังมาพร้อมกับประกันเครื่องเกียร์ฟรีไปเลย สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโล ทุกความเชื่อมั่นเริ่มต้นที่ HPC วันนี้ตูลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ